ฮะ อะไรอะไรน้ำน้ำใครเนี่ยน้ำใครเอามา ใครจะกินน้ำวางไว้ตรงนี้นะ มันหนูจะทำหกนะ จ้า
ลูก
อุ้ยดอกไม้ให้ยายเหรอคะ
ฉันคะทำลูก
จ้า หอมอะไรนะลูก
ทำลูก
หอมลูกอ๋อ โอ้ รักกัน รักกันเอาดอกไม้มาให้ยาย น้องเพชรรักกันเหรอคะ
อุ้ย
อุ้ยใครอ่ะ อุ้ย เจ็บนะอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่ะ ฉันมีดอกไม้ทำยังไงอ่ะฉันมีเอาไม้ไม้สวยๆเอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่สิ หัว เดือดเอาเลย มาเอาเอา
เท้า
เอามาเอาผู้สาว
จ๋า
เอา มาย่าเอาดอกไม้ไปไอ้เพชรละวะพ้อยละวะผู้สาวมาเลย
ผู้เท้า ผู้เท้า
แน่แน่ ไอ้แย่ตากัน
ผู้สาวมาเลย
เท้า ผู้เท้าผู้เท้า มาเขาคน
มานี่มานี่เอาย่าเอาไล่นกก่อนเอาเอาไม้เดียวมา เอาไม้มาก่อนให้ย่าก่อนแล้วย่าจะ
เออเอาให้ย่าไปให้ย่าเลยลูกไปให้ย่า
มามา
เอาให้ย่าก่อน
มาย่าจะตีแป้นกอ่ะ
เออ
ผู้เท้า
ผู้สาวผู้สาวอาจวงเอาดอกไม้ให้
แป้นกนะ
ผู้สาว
นู่นนู่นดูอะไร
ใครพาทำอย่างนี้อ่ะลูก
ดูหมดไปแล้ว
ตาจ๋า
จ๋า
เขา
ผู้สาว เอาดอกไม้ให้พี่พลอย
ผู้เท้าผู้เท้า
ผู้สาวผู้สาวเอาผู้สาวทำยังไงเอาจุ๊บจุ๊บดอกไม้เหรอ
ผู้เท้าผู้เท้าผู้ เท้า
no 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 no
จ๋า
no no no
เอามากินเขา
อย่างนั้นไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้นะ
เลี้ยงให้ เลี้ยว
ย่านางเอามาให้อีกแล้ว
อย่ารู้
เฮ้ย
โอ๊ย
ขอหน่อย กินได้ดีไหม ไม่ขอไม่ขอไม่ขอ
ผู้สาว ผู้สาว
ไม่ขอ
ผู้สาว ผู้ใดพามาอีหล่าคำแพง ฮะ ฮะ ผู้ใดพาเหตุ
มาผู้สาว
เออ
เพชรเพชรอย่าไปใกล้เลยลูก เอาดอกไม้ให้ผู้สาวเร็ว
น้องด้วย
ปุกปักปุกปักเขาเนาะโอ้เบิ้งไผ
ผู้สาว
ไม่ท้องจ้า
ย่า เวลาเขาใส่สวยๆย่ายืนขึ้นมาโอ้ย
สวยไหม สวยไหมคะ
มากรุงเทพเนาะ
คนเทพเนาะเป็นกันละ มากรุงเทพแล้วจ้า
มากรุงเทพแล้วจ้า
บูแฝด บ่แม่นแฝดสยามได้นี่แฝดสร้าง
มีอีกผู้หนึ่งมามาแผ่สาม
อายเพิ่น แฝดที่ อายเพิ่น
ชุดชุดนี้คุณได้แต่ใดมา แม่ติ๋มจัดให้นะคะ นะคะ
คือแม่ติ๋มจัดให้คนนั้นเธอ
แม่ติ๋มนั่งเราบริพูดละ ทำให้คุณย่าคุณยายสวยงาม อืม บอยาแม่กระสากไว้ให้เดี๋ยวสิบหาหนึ่ง อายุนะ
พี่สิบหาหนึ่งที
เขาจะมาแก่งสามต่อวะ
ไล่มาเอง
ฮะ
ไล่มาเอง